มีหกถุงเอาเบิดโลด
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามแนวทางของยายทองเหรียญนะครับยายทองเหรียญในตำนานนะครับบางอ่า เอฟ ซี บางท่านอาจจะรู้จักนะครับผมครับยายทองเหรียญฝันแม่นนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับวันนี้เรามาหาเจ๊วอนะครับปรากฏว่ายายทองเหรียญยูรถมาขายหอยพอดีนะครับเนาะก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ยายทองเหรียญนะครับเนาะแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
บ่เอาถุงหอยมาให้หิวบ่
ดีคุณยายเด้อค่ะ เด้อ คุณยายขายอีหยังน้อนี่
ต้องหอยเหรียญนะยายเนาะขายหอย
ขายบักหอย
หอยจูบ
หอยจูบ โอ้
จ้า
ค่ะ เอาเชิญนั่งก่อนเด้อค่ะ คุณยายได้ถุงละจักบาท
ถุงยี่สิบบาท
โอ้เพิ่นยายไปงุมมาขายเองบ่ถุงละเศร้าบาทพี่น้อง
ถุงละยี่สิบบาท
โอ้ ถุงบักใหญ่ค่ะพี่น้องเอฟ
บ่แพงเนาะค่ะเนาะถุงละเศร้าบาทถุงบักใหญ่เนาะค่ะ
ซี
อุดหนุนยายทองเหรียญได้เป็นจังไดคุณยายเมื่อยบ่ค่ะ
เมื่อยอยู่ <laughs> เอาค้นเมียเมียครับคน
โอ ยคือ เมื่อยคักมันบ่เติ้งบ่สำบายบ่
เข้าร่มก่อนแม่
เอาเข้าห่มก่อนคุณยาย
เจ็ดสิบสองหรอแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเป็น
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคุณยายครับ
ทางการค่ะคุณ
จ้า
สวัสดีครับเป็นสวัสดีเป็นทางการ
ยายโอ้ เมื่อยบ่เนาะบาดนี้
เมื่อย
เมื่อยไปหาบักหอยมาขายบ่
จ้า
โอ้อันลางเทื่อกับไปงุมปูบ่ไปได้ปูลางเทื่อก็ได้หอยมาขาย
วันขายผักนอก
พืชเศรษฐกิจพี่น้อง
โอ้
เอาหอยสลี
พืชเศรษฐกิจ
เมื่อวานได้เงินจักบาทละค่ะเมื่อวาน
หกสิบกว่า
หกสิบกว่าบาท
เก็บร้อยละผู้นั้นเราเสียแล้วคนกับป้อนเงินไหนซื้อๆ
โอ้เขาเรียกตน
โอ้ว่าออกเราว่าหันแต่แต่พันแปดอยู่
อืมคุณยายอยู่กับมัน
ไอ้ยง
โอ้สองคน
สองคน
ค่ะ คืออายุก็หลายแล้ว
ลูกก็ อายุเจ็ดสองเหรอ
ค่ะเจ็ดสิบสองแล้วค่ะ พี่น้องก็หาเช้ากินค่ำอยู่เนาะคุณยายก็ยัง
จ้า หาจิตเท่าถึงค่ำเลยล่ะ
ว่านได้หกสิบบาทไปเก็บผักมาขายเมื่อนี้ได้บักหอยมาขาย
เก็บผักมาขายไปขายเรื่องแหลกน่ากินไปกิน
อืมไปผู้ใดเป็นผู้ไปเก็บค่ะ
ไปเก็บเอา
ยายไปเอง
เราเป็นผู้หาหอย
หา หาลางคนไปพ้อคนลางคนเขาก็บ่เอาฮอดของเอาแต่เงินให้ซื่อก็มี
จ้า
เออค่ะได้ตูน
ญ้อนเขาหลิโตนครับพี่น้อง
ผู้หายซื้อก็ได้นะ
อืม
ขายของได้หกสิบ
อืม
ผู้หายซื้อก็ได้ร้อยกว่า
อ
อืม
ื
ญ้อนญ้อนเอาง่ายง่ายว่า
ม
เขาเจ้าเห็นหน้าสิแล้วโอ้ออกยูทูบจนเขาเจ้าออกให้
เขาเจ้าจำเขาเจ้าจำยายได้
เออเขาเห็นยายลำบาก ยายทองเหรียญเนาะ
ยายต้องเรียนล่ะ
ค่ะเขาจำยายได้
ลำบากหลาย
ไปไสก็
ลำบากหลาย
หันมาหากันทั้งซื้อเขาเนาะลูกก็บ่ส่งเงินเนาะ
อ๋อ
เขาจะมาสงกรานต์เดียว
โอ้ค่ะ บัดนี้คุณยายอัน คือหูยินข่าวว่าไปไปหูอันผู้ใดฝันเกี่ยวก็
ยายฝันเกี่ยวเว้าให้เราฟังเนี่ย
หม่อมอีด
โอ้เพิ่นฝันเกี่ยวยายบ่
ฝันเกี่ยวตุมนผู้ใหญ่บ้านเก่านะ
โอ้เว้าฟังหน่อยค่ะ
อืม
ก็เลยอั่น
ฝันว่าจั่งใด
ไปถามเพิ่นถามเลขบ้านหกแปดหกแปดโอ้หกเจ็ดแปดบ่ถึงจัง
หกเจ็ดแปด
อือหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดเลขบ้านบ่
อืม
เลขบ้านเพิ่น
ฝันเกี่ยวบ้าน
ฝันเกี่ยวบ้าน
มันจะเผาข่อยอยู่
อ
เพิ่นไปืใส่บาตรไปถามให้แหน่ยายซั่น
ม อืม
ก็เลยไปถามให้ก็เลยบอกอันยายหยังยายหอมมือยายหยังยายเปลี่ยนให้บอกเลาบ่ได้เข้าวัด
อืม บาดนี้อันมาพ้อยายทองเหรียญโดยบังเอิญเนาะค่ะเนาะ
กำลังมาขายหอยพอดี
อืม
กำลังทางช่องก็กำลังสิกลับ
ค่ะมา มาขายหอยพอดีมื้อนี้ได้จักบาทมื้อนี้
ร้อยเศร้านั่นล่ะ
เบิดมื้อได้ร้อยเช้า
ฮะ
มื้อนี้หาได้ร้อยเช้าหาเงินซื้อข้าวกิน
บอกหอยหกถุง
ถุงละเช้าบาท
ถุงละเศร้าบาทร้อยเศร้า
โอ้ค่ะ
ร้อยยี่สิบ
บัตรคุณยายทองเหรียญมีเลขมักบ่เลขมักในใจมีบ่
บ่บ่ค่อยมักเลขเดี๋ยวนี้
โอ้
อืม
แต่ว่าหันไปได้เลขเขามา ตัวใด
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อแล้วเราฝัน
ก็
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดพี่น้อง
อืม คืออยู่เด้เนาะ
หกแปดเจ็ด
หาเตรียมได้เด้ซื้อลองเบิ่งตั่ว
อ๋อค่ะได้
อันนี้แต่ปัจจุบันตายบ่ค่อยซื้อดอก
คนเคยแม่นจะได้กับแม่นให้เรา
เพิ่นบ่เข้าฝันแหน่บ่เพิ่นตาย
บ่บ่เข้า
โอ้แฟนตายเลยได้มาอยู่กับแฟนใหม่อ่าไปหาเก็บหอยเก็บผักขายนำบ้านนี่ล่ะ
อือหาเจ็บหอยก็ไปหาเจ็บปวดตั่วบัดนี้จั่งสิโง่คืน
อืม บาดนี้สิไปเก็บขวดขาย
จ้ะ
โอ้โง่ขึ้นไปเก็บขวด อายุจักปีแล้วค่ะคุณยาย
เจ็ดสิบเจ็ดสอง
เจ็ดสิบสองเลยบ่
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสอง
เอ้ยบ่เมื่อยบ่
แม่อยู่ลงไป
เจ็ดสิบสองเลยบ่แม่
เห็นเจ้างาบงาบนั่งคานะ
จ้ะ
โอ้ยสับตายแดดตากล่มไปงาไปแล้วเมื่อยแล้วผู้เฒ่า
ว่ามีไอเดียได้ผัวหน่อยกว่า
ไป ฮะ
อืม
อือ
หาเที่ยเขาเจ้าไปจั่งซี้ลางคนก็ป่อนเงินให้
อืม
เที่ยละซาวเที่ยละนั้น
อืมค่ะ คุณยายมีเบอร์โทรบ่นี่
มีนำตู้ยงพู้นแหล้ว
โอ้จำบ่ได้ติเบอร์โทร
นี่เหรอแกเอานี่เหรอ
จำบ่ได้ดอก
อืมอ๋อ
นี่เลาก็นอนอยู่หั้นล่ะ
บ่เพิ่นก็บ่ฝันเด็กบ่
ซื้อบ่ถูกจักเที่ยดอก
ยายทองเหรียญนะคะ
แล้วต้องเรียกโทรหน่อย
หก แปดเจ็ดติ
หกแปดเจ็ด
อืม
อันนี้ก็อายุ
ค่ะแต่ว่า
เจ็ดสอง
คุณยายนี่บ่ซื้อจักเที่ยมีแต่บอกหมู่เนาะบ่บ่มีเงินซื้อบ่คุณยาย
อืม บ่มักแหม
บ่มักแล้วก็เทิงอะเงินมันหายากเนาะ
เงิน
หายาก
ค่ะเพิ่นก็เลยบ่อั่นได้มีซื้อเนาะ
คำมันหายากยาย
เทิงซื้อข้าวแหน่เทิง
ค่ะ ฝากเอฟ ซี เนาะ
จ้ะ
เอาไงว่าผู้ใดอยากตัวเลขอยากได้ตัวเลขไปหายายทองเหรียญพี่น้องแต่ว่าสิให้ลำพังให้เราไปซื้อนั่นเราเราบ่มีบ่มีกำลังสิซื้อได้แต่ว่าตัวเลขนี่แม่นพี่น้อง
เออ เราบ่มีซื้อเราก็หาเช้ากินค่ำ
เทิงซื้อข้าวแหมซื้อข้าวเทื่อโลสองโลวันที่หนึ่งนี่ก็สิรูดเอาข้าว
อืม ซื้อข้าวกินพร้อม
ซื้อข้าวกินพร้อม
คือหาได้ก็พอได้ซื้อข้าวกินไปมื้อๆเนาะ
บ่ได้เฮ็ด ลางคนก็ให้เป็นโลสองโลให้ซื่อซื่อ
อื
เออ
ม ค่ะ
ผู้มี จุนเจือผู้บ่มี
อืมแม่นเพิ่นกะกำลังมาพ้ออันผู้ใดอยู่รถสุกมาว่าซั่นเป็นคุณยายทองเหรียญ <laughs> เอฟ ซี ก็คิดฮอดอยู่เด้คุณยายอ่า
คิดฮอดอยู่ว่าออกเฮ็ดอีกว่านี้เห็นมันออกคักๆโลด
โอ้ยมันออกคักๆแล้วเนาะเอาแม่นๆ
เอา
จ้ะ
แล้วเนาะ
มองหมกมองก็มัน
เพิ่นสิได้มีเงินมีทองเนาะค่ะ
บ่รู้สึกบ่อยากเนาะ
ให้มันถือค่าๆเลยติ
เออเอาเก่งๆเลย
อืม
เก่งบ่งวดนี่
หกแปดเจ็ดพี่น้อง
ยินมาตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวนั่นล่ะหมออีเพิ่นบอกไปถาม
อืม โอ้เพิ่นบอกให้ไปถาม
หมุนเหรียญเอาพี่น้องเนาะ
ค่ะ คือย่างขายของไปเรื่อยๆก็ยินเพิ่นโสเรื่องเลขนี่ล่ะ เพิ่นฝันคิวบ่มอม
จักเพิ่นดอก
เพิ่นสิฝันคิวของเพิ่นอยู่เด้เนาะค่ะเอาขอบคุณคุณยายทองเหรียญเด้อขอบคุณยาย
ถามก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะยาย
หลายๆมื้อนี้ก็เหมาบักหอยซอยยายค่ะมื้อนี้มีหกถุงนะคะ
เอาไปซอยเอาไปเอาไปแช่แล้วอ้อมแซ่
อืม อื
นั่น
บๆมันมันจูบ
ม
มันอ้วนเนาะ
มันอ้วนเขา
มัน
อ่านี่คือรถ
เราเด็
ฮะ
อยู่ที่คุณยายทองเหรียญเพิ่นไปทำมาหากินเนาะค่ะอยู่ผักไปขายอยู่ปูอยู่บักหอยเก็บบักหอยค่ะ
เออเรา ไว้แม่หาแท่งขีดนั้นที่ไปเผาเสียสิ
อาหารพื้นบ้านนะคะได้มื้อละห้าสิบหกสิบบาทพอได้ซื้อข้าวกินนะคะ แนวทางคุณยายเพิ่นกะให้มาหกแปดเจ็ดค่ะ กับเจ็ดสองเนาะพิจารณาเป็นแนวทางค่ะ
เออสิไปขึ้น
ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
หอยพวกนี้ขึ้นมา
กะยายทองเหรียญเพิ่นกะ
มื้อนี้เราผลว่าเราได้ก้อยเดียวเรา
กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเพิ่นอยู่นะคะ เพิ่นกะลำบากค่ะ ชีวิตกะลำบากกะมีสายบุญซื้อนมซื้อน้ำให้กินแน่พ่อเพิ่นนำทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะสิกลับไปเก็บเศษขายค่ะบาทนี้
อันนกเห็นคนผู้ไหนนี่
ถ้าชอบตัวเลขของคุณยายก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ
หลานฝรั่งไหม ลูกลูกไผ่ฝรั่งไหม
ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นบ่สนับสนุนในการเล่นการพนัน
อยู่หนองสิมนี่
ค่ะชอบกะ
ไอ้นก
กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายพร้อมนะคะเนาะค่ะติดต่อสอบถาม
พี่นก ไอ้เจ้ามันก็ซื้อเขามาให้เราใส่มันก็
ทางแอดมินก็ได้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีงามๆค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ซื้อน้ำมาให้ เอาบุญดีอยู่